ต่อไปเราจะซื้อคอนโดแบบไม่ใช้เงินสดเหมาทั้งตึกเท่าไหร่
ตอนนี้พวกเรา โอ้ยห้องน้ำสวยอ่ะ
โอ้ยไปเลยค่ะบ๊ายบายโอเคครับทุกคนครับกลับครับหลอกหลอกหลอกผมเนี่ยจะเท่อีกแล้วนะนอกจากซื้อรถด้วยคริปโตคนแรกแล้วเนี่ยยังจะซื้อคอนโดด้วยคริปโตคนแรกของประเทศอีกแล้วครับผม โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจจิรวัตรครับและนี่คือ Channel Life Car BK ตามติดชีวิต4 ล้อครับผมโอ้โหเจ็บแก่นะช่วงนี้นะครับสบายดีไหมเพื่อนๆทักทายซิมแนงก่อนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ้ยเราต้องถอยกันหน่อยครับเราต้องห่างๆกันหน่อย
ใช่ตอนนี้เราต้องเว้นระยะห่าง
ไปไกลๆไกลไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย
เพื่อนๆเคยเห็นป่ะตอนเด็กๆที่ใส่หูฟังอ่ะแล้วก็มีสายเชื่อมต่อก็ฟัง
อ๋อโอ้โหเก่าและแก่มากคือเรื่องวันนี้นะเพื่อนๆหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเนี่ยไปซื้อ Lamborghini โดยใช้ Bitcoin นะถ้าเกิดว่าใครติดตามคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถมันใกล้มาแล้วนะครับเพื่อนๆผมนี่ดีใจสุดๆเลยนะแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิตอลเป็นอะไรที่มาแรงมากๆแล้วก็ยังมีหลายๆคนนะครับคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเงินในอากาศมันไปซื้ออะไรไม่ได้หรอกไปซื้อรถไม่จริงหรอกซื้อจริงหรือเปล่าหลอกมั้งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนนะไปซื้อคอนโดด้วย cryptocurrency เอาดิเราก็จะพาไปดูคอนโดในเครืออนันดานะครับที่ติดรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วเขาเนี่ยเพิ่งจะประกาศรับ cryptocurrency เลยเป็นเจ้าแรกของไทยเลยไปดูกันดีกว่าครับอ้าวเธอเอาแมสมาไป
วันเนี้ยตอนเนี้ยแนนกำลังหาคอนโดอยู่ใช่ไหมคะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านเราอ่ะอยู่ชานเมืองก็เลยแบบอยากหาคอนโดที่อยู่ในเมืองใกล้รถไฟฟ้าเพราะบางทีอ่ะคือถ่ายงานหรือไปเรียนอะไรเงี้ยก็คือมันต้องการที่จะเดินทางให้สะดวกนะคะ
รู้ไหมวันนี้เนี่ยที่เขาไปอ่านมาว่าคอนโดในเครืออนันดาหรือว่าโครงการบ้านเขาทั้งหมดเนี่ยรับคริปโตใช่ไหมเราซื้อรถด้วยคริปโตไปแล้วต่อไปเราจะซื้อคอนโดแบบไม่ใช้เงินสด
เราจะใช้สกุลเงินดิจิตอลเพื่อไปซื้อนะคะทุกคนคิดว่าแบบต่อไปในอนาคตอะเราอาจจะใช้สกุลเงินดิจิตอลซื้อของได้หลายๆอย่างแม้กระทั่งของกินคือตอนนี้นะคะพวกเรากำลังไปคอนโดแอสตันนะคะอโศกพระราม 9ที่อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 9เลยนะคือแบบทำเลดีมาก
พูดซะอย่างกับเขาให้ห้องฟรี
เขาไม่ได้ให้ห้องฟรีแต่ว่าคือเราอะไป research มาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากที่สำคัญเขาจ่ายด้วย cryptocurrency ได้ตอนนี้พวกเรา
เหมาทั้งตึกเท่าไหร่
โอ้เดี๋ยวต้องไปถามว่าเขารับเหรียญอะไรบ้างนะคะในการจ่าย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป โอ้โห มาแล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นรีบเดินไปไหนรีบเดินไปไหน
ตื่นเต้นอยากมาดูนะคะ
โอ้โหเล่นใหญ่เวอร์เอาละครับเธอจะซื้อคอนโดให้เขาใช่ป่ะ
เขาจะซื้อคอนโดให้ตัวเขาเอง
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไปไปไปสวัสดีครับสวัสดีค่รับ
สวัสดีคะ อาจารย์โศกพระรามเก้ายินดีต้อนรับ เดี๋ยวจะรบกวนสแกนอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทางด้านนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ สแกนอุณหภูมิ
อุณหภูมิด้านนี้ค่ะ
วัดแอลกอฮอล์ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อย่างที่รู้นะเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะเฮ้ยผมเธอมันไม่ต้องเซ็ตหน่อยฮะอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษจริงๆอ่ะวันนี้ซิมแนนเนี่ยอยากได้คอนโดที่ติดรถไฟฟ้า1ห้องนอนไม่เกิน80ล้านครับมีไหมครับ
มีค่ะ ได้ค่ะยินดีมากๆเชิญด้านนี้เลยค่ะ
<laughs> เวอร์ไปเวอร์ไป ได้ครับผม ไป
คือตอนนี้เราอยู่ที่ตึกอัลฟานะคะ ตึกนี้เราจะตกแต่งออกโทนเข้มนะคะ แทนความเป็นผู้ชายนะคะ จะเท่ๆ และด้านนี้นะคะ จะเป็นจุดใช้ไว้เรียกรถที่มาจาก auto parking นะคะ ส่วนจอด้านนี้จะโชว์ค่ะว่ารถเราเป็นคันที่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลารอกี่นาทีใช
อันนี้คือ่เราไม่ต้องจอดรถเองเลยเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะ เป็นลิฟต์จอดค่ะ
โอ้ยเหมาะกับเธอมากเลยเนี่ยฮะ
<laughs> สะดวกสบายค่ะ
ใช่เพราะว่าปกติถอยรถก็ชนนู่นเฉี่ยวนี้ตลอด
ล่าสุดยังไม่เคลมประกันเลยรถเธอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างด้านบนกันเลยนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไปครับผม ครับ
เฮ้ยเธอดูดิที่นี่เขาเจ๋งมากเพราะว่าเขามี face scan ด้วยนะคะก็คือก่อนที่จะเข้าลิฟต์มันก็จะมีแบบ
สแกนหน้า
สแกนหน้าก่อนใช่
อะไรสแกน
ลืมไปว่าเรายัง
อ๋อมันเฟล
ไม่ได้ซื้อ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วไปครับผมดูนี่กันครับโอ้โห
เดี๋ยวจะ ค่ะ
สูงมากขอโทษขอโทษอันนี้เป็นโถงที่แบบสูงมากเลยนะทุกคน
โอ้
เราออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ทุกๆ10
โห
ชั้นนะคะ
สวยมากมันก็ทำให้ดูโปร่งขึ้นด้วยเนี่ยดีกว่า
นี้นะคะจะเป็น1ห้องนอน 40 ตารางเมตร
ทีดีดีดิง
ที่ห้องนี้จะเป็น corner unit
นี่โอ้โหสว่างมาก
โหสวยมากวิวดีมากทุกคนเห็นวิวกรุงเทพนะคะ
วิว อย่างนี้คนอื่นจะมองเห็นเราป่ะครับ
คือเวลาอยู่จริงก็อาจจะใช้เป็นม่านโปร่งอะค่ะ
เขาก็จะมองไม่เห็นเราละ
พอมันเป็นวิวกระจกใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ห้องอ่ะดูกว้างขึ้นและด้วยความที่เป็นห้องนอนมองเห็น see-through ไปถึงห้องนั่งเล่นนะคะทุกคนมันจะทำให้ feeling แบบเราไม่อึดอัดความรู้สึกอ่ะมันเหมือนอยู่ห้องที่ใหญ่นะคะ
ขายเก่งนะเนี่ยเธอราคาเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 11.2 ล้านแต่ว่าตอนนี้
โอ้โห 11.2 ล้าน
แต่ว่าวันนี้เหลือเพียง5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
ยิ้มเจือนเลย
มีราคาพิเศษให้ค่ะ
ยิ้มเจือน แต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือตกแต่งให้ทุกห้องเลยป่ะครับ
คือก่อนหน้านี้เราจะขายเป็น fully fitted คือจะให้เป็นเคาน์เตอร์ครัว แอร์ผ้าม่านสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ แต่ว่าพิเศษนะคะ ในช่วงนี้เราตกแต่งครบพร้อมเฟอร์ให้ทุกอย่าง
แต่งอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ทุกคนคุ้มม
แต่งอย่างนี้
โอ
าก
ได้แบบนี้ทุกอ้ย่าง
สวยมาก
อันนี้ก็คือได้มาเลยใช่ไหมคะเป็น built-in
ได้แบบนี้เลยค่ะใช่
ได้หมอนอะไรมาให้มาด้วยเนี่ย
เอาหมอนอาจจะไม่รวม
อ๋อไม่ได้ให้เหรอเสื้ออะไรที่โชว์อยู่ก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ นิดนิดหน่อยก็จะเอานะติ๊ง
โอ้ยห้องน้ำสวยอ่ะ
โอ้ยไปเลยค่ะบ๊ายบายโอเคครับทุกคนครับกลับครับหลอกหลอกหลอกไหน
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบลายหินอ่อน
การที่เขาแบบตกแต่งมาดีมันจะดูแบบมินิมอลแต่ว่าสวย
คือตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะจะไม่รวมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ gift voucher 50,000 บาท เรา on top ให้
นี่ ไปช็อปเอง
สุดคุ้ม
มันพอไหมถ้าเธอจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้
จริงๆอะพอนะเพราะว่าสำหรับอยู่คนเดียวหรืออยู่2คนแต่ถ้าอยู่3คนนั้นว่าอึดอัดเกินไปเพราะว่าห้องขนาดเท่านี้ก็คือเหมาะกับอยู่แค่1คน 1-2 คนอยู่แล้วก็คือเตาไฟฟ้าทุกอย่างได้หมดเลยใช่ไหมคะ
สามารถ ได้หมดค่ะพอพูดมาตามนี้เลย
แล้วที่นี่มีฟังก์ชันอะไรแบบเจ๋งๆมากไหมครับเลย
นี่เจ๋งๆเขารู้แล้วเขาเจอแล้ว
อะไร
ทาดา ถังขยะ
โอ้
ใช่ค่ะถูกต้อง
มีอะไรเจ๋งๆกว่านี้อีกไหมครับ
ก็สำหรับความเจ๋งของโครงการเราแต่ละห้องเราออกแบบมาให้มีความแตกต่างกันบางห้องจะเป็น Sky Living บางห้องจะเป็น Sky Bedroom ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่คอนโดอื่นๆยังไม่ได้ทำค่ะ
ติ๊งตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปมาอยู่ที่ชั้นเพนท์เฮาส์แล้วนะแล้วเขาบอกว่าชั้นนี้ทั้งชั้นเนี่ยมีแค่ห้องเดียว
อ๋อ
ว้าไปกันครับ
ห้องนี้นะคะจะเป็นเพนท์เฮาส์142 ตารางเมตรค่ะ คุณแนนมี two master bedroom ค่ะ
ไหนเธอพาไปดูอีกห้องนอนซิ
ตรงนี้เป็น living room นะคะทุกคน
โอ้
นี่เป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็เป็นวิวสระว่ายน้ำนะก็คือเราต้องทำฟิล์มมาติดอะไรอย่างเงี้ยให้คนข้างนอกอะมองไม่เห็น
<laughs> ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้ราคาอยู่ที่ 48 ล้านค่ะคุณโจ สามารถใช้คริปโตซื้อได้เหมือนกัน
โอ้โห48 ล้านแล้วเขาจะมีแต่งให้ไหมครับ
เบื้องต้นโครงการจะไม่ได้รวมแต่ถ้าคุณโจอยากได้งานตกแต่งเพิ่มเดี๋ยวดูคุยให้เป็นพิเศษค่ะ
อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
ต่อไปเราจะต้องไปดู Facility ของที่นี่ก่อนนะคะว่าเขามีอะไรให้ยังไงบ้าง
ถั่วต้มถั่วต้มไปกันครับ
ไฮไลท์ของที่นี่เราจะมีห้อง Bike Simulator มี Boxing Room มี Social Club แล้วก็จะมีห้อง Functional Training ค่ะ
วันนี้ดูเจ๋งมากครับนี่เลยครับเพื่อนๆดูโคตรเจ๋งอะตรงจอเนี้ยมันก็สามารถเป็นเกมให้เราเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนๆซิมแนน
ดีมากๆเลยเพราะเราจะไม่ต้องแบบเสียเวลาเดินทางแต่ว่าค่ะอย่างเดียวคือขอครูมาสอนด้วยได้ไหมคะ
แต่ว่าช่วงนี้นะครับมาตรการโควิดเขาก็จะปิดไว้ก่อน
อันนี้จะเป็นห้อง
เอ่ย
Functional Training ค่ะ คุณแนนสามารถให้ครูเนี่ยเข้ามาสอนเล่นเวทอะไรที่ห้องนี้ได้เลย
แถมที่สำคัญวิวดีมากทุกคนเป็นแบบกระจ่กกระจกรอบๆเลยนะ
ใช
โชว์วิวก่อนโชว์วิวครับ
ด้านล่างจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
นี่แต่ว่าวันนี้นะทุกคนฝนตกเราก็เลยไม่ได้ลงไป
ฝนตก
มีห้อง boxing ค่ะ อันนี้คุณแนนก็สามารถให้เทรนเนอร์เข้ามาสอนได้เหมือนกันนะคะ
บัวขาวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้องนี้นะคะก็เป็นเห็นวิวเหมือนกันทำให้เรารู้สึก relax ขึ้น
นี่
ไหนเธอลองเตะดิเขาเตะแล้ว เออ
โอ้นะ
อีกห้องหนึ่งค่ะจะเป็น social club คุณโจ้คุณแนนสามารถจองใช้เป็นปาร์ตี้ private ได้เลยนะคะ
ดีนะ
คือถ้าเราจะชวนเพื่อนมาเราก็สามารถปิดห้องนี้ได้เลยใช่ไหมคะโดยการแบบทำการจองมาก่อน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเธอ
เอาจริงเขาว่าที่นี่แบบเหมาะมากเลยนะ
เธอชอบอะไรเพนท์เฮาส์หรือว่า one bedroom ก็พอ
โอ้ยถ้าจุดนี้ก็ one bedroom ไปก่อนละกันนะคะขอเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยมาซื้อเพนท์เฮาส์
เพราะเราก็แค่ต้องการคอนโดที่เดินทางสะดวกติดรถไฟฟ้า
ใช่แล้วก็อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามเก้าเวลาจะไปห้างอะไรอย่างเงี้ยจะไปหาของกินก็คือสะดวกสบาย
แล้วก็เลือกหนึ่งห้องนอนกันนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ไปครับ
ค่ะคุณโจ้และสำหรับ1ห้องนอนที่ดิวพาชมเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้ราคาขายจะอยู่ที่
ครับ
11.2 ล้านบาทแต่ว่าตอนนี้ราคาลดพิเศษจะอยู่ที่
อืม
8.99 ล้านซึ่งอยู่ใน budget ของคุณโจ้แล้วแถมดิวยังให้โปรโมชั่นพิเศษพร้อมเข้าอยู่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งห้องเลยอ๋อไม่ใช่
<laughs> ซื้อ1แถมเฟอร์นิเจอร์ค่ะแล้วก็ให้
อ๋อแถมเฟอร์นิเจอร์
gift voucher ไปช้อปปิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
นี่ไงต้นไม้ที่มันปักอยู่ที่เธออยากได้อะรับคนละครึ่งไหมครับที่นี่
<laughs> โอ้ไม่ได้รับค่ะแต่ว่าเรารับการชำระเงินเป็น
ไม่รับ
Bitcoin หรือว่า Ethereum หรือว่า USDT ด้วยนะคะตอนนี้
อ้าวเป็นคริปโตเคอเรนซีอีกแล้วนะครับทุกค่
<laughs> ใช
น
ค่ะแล้วก็สำหรับเงินจองของห้องที่คุณโจ้ดูไว้นะคะจะอยู่ที่มูลค่า
ครับ
50,000 บาทโดยคุณโจ้เนี่ยสามารถชำระผ่าน Bitkub Wallet ได้เลยดีคะ
อีกหน่อยจะมี Dogecoin ชิบะอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
<laughs> ก็ในอนาคตค่ะ
โอ้โหคุ้มมากเพื่อนๆผมเนี่ยจะเท่อีกแล้วนะนอกจากซื้อรถด้วยคริปโตคนแรกแล้วเนี่ยยังจะซื้อคอนโดด้วยคริปโตคนแรกของประเทศอีกแล้วครับผมโครงการของอนันดาถือว่าเป็นโครงการแรกในประเทศไทยที่รับชำระทั้งบ้านและคอนโดด้วย cryptocurrency จริงใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องค่ะจริงค่ะ
โอเคครับครั้งนี้ใช้บิตคอยน์ไปละครั้งนี้ขอใช้
วันนี้ อ่ะ
Ethereum แล้วกัน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวดูขอคำนวณสักครู่หนึ่งว่ามูลค่า 50,000 บาทเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ Ethereum นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณโจ้ชำระค่ะจะใช้ทั้งหมด 0.38 Ethereum ค่ะแล้วก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ชำระได้เลยค่ะ
มันเป็น rate ของวันนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับทุกคนราคา1 Ethereum เท่ากับ 140,000 บาทจัดไปครับผมต้องทำไงครับ
ได้ค่ะคุณโจ้สแกนผ่าน QR code นี้เพื่อชำระได้เลยค่ะ
โอเค เปิด wallet 0.38 ใส่ address นะกด withdraw นะครับ
ค่ะ
เธอช่วยกด confirm หน่อยที่ปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับผม
กดเร็วๆเลย
ตอนนี้ก็ processing รอยืนยันการทำธุรกรรมแป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวดิวขออนุญาตไปออกเอกสารการจองให้คุณโจ้และคุณแนนสักครู่นะคะ
ได้เลยครับผมยินดีมาก
ได้ค่ะเอกสารการจองเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นราคาห้องแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นเอกสารการจองนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณโจ้และคุณแนนมากนะคะที่ให้ความ
โอ้โหเร็วมากเลยครับ โอ้เรียบร้อยทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย
ไว้วางใจกับแอสตันอโศกพระรามเก้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเนี่ยแล้วพอจ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจ่ายยอดที่เหลือวันหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าผมอ่ะอยากจ่ายทั้งหมดทั้งตึกเลย ทั้งห้องเลยยอดเงินเต็มๆอีก8ล้านกว่าเนี่ยด้วย cryptocurrency เลยได้ไหม
ได้ค่ะบริษัทเรารับทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม ก็คือจ่ายเต็ม 100% ก็ได้
ใช่ค่ะ
ให้ Ethereum ทั้ง 200,000 กันนะ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> วันนี้ happy
happy ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ใช้คริปโตซื้อคอนโดอ๋อจ
จองก่อนค่ะ
องคอนโดไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเพื่อนๆ
ใจเย็นนะ
คนไหนที่มีคริปโตอยู่ในมือ โครงการของ ANANDA Development นะคะ เขาก็สามารถซื้อคอนโดแล้วก็บ้านทุกโครงการของเขาได้แล้วก็
ทุกโครงการเลยนะขอย้ำก่อนจริงๆ
<laughs> ใช่ทุกโครงการ
เจ๋งมาก หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยเหรียญนี่มันอยู่บนอากาศจะไปใช้อะไรได้นะบอกไปเลยนะครับซื้อบ้านได้แล้วซื้อรถได้แล้วถ้าใครสนใจโครงการที่ผมพาซิมแนนมาจองวันนี้นะเพื่อนๆแอสตันอโศกพระราม 9นะครับสนใจอยากเอาคริปโตมาซื้อแบบผมด้วยเนี่ยก็สามารถติดต่อ add ไลน์เซลล์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าจะโทรไปที่อนันดา call center ที่เบอร์นี้ได้นะ ครับผมใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่ครับทุกคนมันรู้สึกเท่เหลือเกินนะ
ใช่
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบใครรู้สึกว่าคลิปนี้เจ๋งมันเท่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ช่องพวกเราอย่าลืมนะครับไปกดไลค์กดแชร์เพจ
กด subscribe
Facebook ของอนันดาที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะพวกเราจะได้เป็นคนรุ่นใหม่ 5G 5.0 ด้วยกันนะครับผมยังไงตามนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ